สวัสดีพี่น้องป้องปายมื้อนี้กะ กลับจากงานแล้วนะคะ กลับจากอบรมกะว่าง อยู่หน่อยหนึ่งวันนี้เฮาก็มาป่า ธรรมชาติบำบัดค่ะบำบัดหยัง บำบัดจิตใจเจ้าของค่ะบ่มีเวลามา วันนี้เฮาก็ได้เชื้อเห็ด มาจากคลิป พอดีตอนนี้เราก็กำลังปลูกยางนานะคะ นี้เราก็จะมาหาเชื้อเห็ด กะกะว่ามาหาเก็บเห็ดไปแกงแหละแต่ว่าเห็ดเถาเบิดแล้ว บ่มีเวลา นะคะ เฮากะสิเก็บน้องกลับไปนำ ไปใส่ต้นยางนาของเฮาเองนะคะ เจอไหม ไปเบิ่ง มันแก่หมดแล้วอ่ะ นี่ค่ะ สิ่งที่เราได้ไหนโชว์สิ อู้ มีทั้งดอกอ่อน
กินได้กระตาหลายดอก
ดอกแก่ อันนี้มาน้ำหนองสาว นี่นะคะ โอ้ยดูกระตาหน่องมึง ใจ อู้ อันนี้กระดอกกำลังงาม นะคะอันนี้ซี่ตาค่ะหาเห็ดถ้าบ่พอจักสิว่าจังใด ถ้าพอได้อยู่เด้ค่ะ หาไปเรื่อยๆป้าเนี่ยก็สมบูรณ์นะคะป้าสนสองใบ วันนี้กะวันที่วันที่ยังนะอารุณี
ติดหรือเปล่า
วันนี้วันที่เก้าปะ บ่หูมือหูเว้นนะคะ วันที่เก้ากรกฎาคมแม่นบ่ แม่นวันนี้วันที่เก้ากรกฎาคมนะคะ เราก็มาซ่อมล้อมเห็ด โดยมี อันนี้ผู้ใดมานำเนี่ยฮะต้นมาด้วยมันจะต้นมาด้วยนะมาทำไมฮะน้องมาทำไม ฮะ มาวิ่งเล่นนะ ไหน ป๊อกกี้ เรามีบุคคลที่สามมาด้วยนี่ไงนี่ไง โอเคบ๊ายบายนะคะหาเห็ดก่อน